อืม
ตอบดีมาก
อ่ะได้ละ
ยังเลย
spoil ไม่ได้ดู
อ่ะ
หนูบอกว่ายังไม่เลิกเก่งเฮียด้วยยังไม่เลิกเก่ง
ทำไมวันนี้มันตื่นเต้นจังเลยครับ
จริงๆอ่ะ
ไม่เหมือนทุกวัน
ตารางงานครึ่งปีหลังเป็นยังไงบ้างได้ข่าวว่าแน่นเอียดมากเลย
ตารางงานครึ่งปีหลัง แน่นเอียดไหม <laughs> ก็มีคิวไปไกลแล้วเหมือนกันครับผมก็เป็นเรื่องที่รู้สึกดีใจมากๆเนาะที่แบบว่ามีคนติดต่อแล้วก็มีคนแบบว่า ติดต่อแล้วเชื่อใจให้เราทำงานหลายงานมากๆแล้วก็แต่ละงานก็จะมีความแตกต่างกันไปเราก็ถือว่า
อืม
ฝึก วิเขาเรียกว่าอะไรวิทยายุทธ ไม่ใช่ไม่ได้วิทยายุทธนะครับผมก็ฝึกวิชาระเบียบวินัยต่างๆหรือ
ไม่ได้ <chuckles>
skill ต่างๆด้วยก็รู้สึกสนุกและ enjoy
จริงๆในแต่ละงานมันมีความตื่นเต้นในทุกๆงานเลยมั้ย
อืม
ทุกงานเลยครับผมโดยเฉพาะงานนี้เลยครับผม
มีทุกงานครับ
<laughs> ตอนแรกไม่คิดว่าพี่แพทจะจัดใหญ่มากใช่
ทำไมอ่ะ
พอมาเห็นสเกลงานหรือว่าสิ่งที่เขาตั้งใจทำให้แบรนด์แล้วก็ตัวเราสองคนแล้วก็รู้สึกแบบปลื้มปริ่มในใจลึกๆเหมือนกันครับก็เลยแบบอาจจะเกรง กว่าปกติ
เหมือนกันครับใช่วันนี้รู้สึกแบบพอเห็นว่าสเกลงานค่อนข้างไม่ค่อนข้างครับก็ใหญ่ใหญ่พอสมควรเลยก็ ตื่นเต้นครับ
ครับ
เรียกว่ามันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไหมคะพี่ซีนุนิวแต่ละงาน
<chuckles>
อ่า แล้วแต่ทางแบรนด์เขาจัดมาให้ครับผมแต่ถ้าแบรนด์นี้ก็ ใหญ่เนอะใหญ่มากๆเลยครับ
ใหญ่ครับ
จริงๆพอแฟนคลับมาดูบ่อยๆเนี่ยเขาคาดหวังเนี่ยเราต้องแบบว่าเตรียมเซอร์ไพรส์ให้เขาตลอดมาในทุกๆงาน
ให้มันไม่เหมือนกันแต่ละงาน
มันมีความกดดันความเครียดมาว่าเออเราต้องยังไง
รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้กดดันหรือเครียดขนาดนั้นฮะเรารู้สึกว่าในสิ่งที่เรา
อืม อืม
เขาจัดงานนี้ขึ้นมาหรือเราอยากทำโชว์เงี้ยเรารู้สึกอยากทำให้ทุกคน happy แล้วเราก็ happy ที่ได้โชว์เหมือนมาแบ่งปันรอยยิ้มซึ่งกันและกันอะไร
ใช่ครับเหมือนเราก็มามอบความสุขให้ทุกคนแล้วในขณะเดียวกันทุกคนก็แบบคอยเป็นกำลังใจให้เราตอนที่เราแบบอยู่บนเวทีอย่างเงี้ยเราก็มีความสุขมากๆเหมือนกันครับ
อืม
อย่างพี่ซีอาจจะนิ่งๆแต่นุนิวอาจจะมีความตื่นเต้นในทุกๆครั้งที่จะต้อง
ผมก็ไม่นิ่งนะ
อ้าวก็ดูพี่ซีดูนี่เออ keep look อะ
คลิปลุกคลิปลุก
<laughs> เอาคลิป
แต่นุนิวก็ดูแบบว่า
ผมจะแบบอาการออกใช่ไหมครับว่าตื่นเต้นเอานิดหนึ่งครับจริงก็ทุกงานเลยครับตื่นเต้นวันนี้ก็ตื่นเต้นครับตอนนี้ก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันครับ
เลิ่กลั่กนิดนึง
ครับผม
อืม
จริงๆมันมีทั้งในประเทศและต่างประเทศเลยใช่ไหมคะพี่ซี เราจะ
ใช่ครับที่ต่างประเทศก็มีติดต่อหลายที่เหมือนกันครับแบบเป็น fan meet เนาะใช่ก็รู้สึก
อืม
happy นะที่เขาอยากเอาเราแบบไปโชว์แล้วก็มีแฟนคลับที่มีคนมาดูเราไม่ใช่แค่คนไทยอย่างเงี้ยครับผม
อืม
พองานแน่นอย่างนี้การดูแลตัวเองพักผ่อนอะไร
อืม
สุขภาพเราต้องยังไงบ้างในแต่ละคน
เงี้ยเป็นยังไงกันบ้าง
มามิเลยครับผม
อ่า
<chuckles> ใช่
<laughs>
เลยครับ
ใช่ก็มีมามินะครับผมตามสูตรเลย
เป็นตัวช่วยใช่ครับเป็นตัวช่วยที่สำคัญ
ใช่ตัวที่หนูเลือกแล้วก็ตัวที่เฮียเลือกแล้วก็ตัวอื่นก็ดีด้วยครับผมก็อยากให้ลองใช้กันแล้วก็
เลย อืม
ส่วนหลักๆก็เป็น basic ในการทานอาหารให้ครบแล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอแล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอครับผมแต่ใดๆก็คือต้องมีความสุขก่อนครับผมในการทำงาน everything ใดๆที่เราอยากจะทำอะไรเงี้ยเราต้องแบบ happy ก่อนเราจะได้แบบว่าไม่เครียดไม่มีสารอะไรหลั่งความเครียดมาทำให้หน้าเราดูโทรม
อืม ใช่ครับอย่างเวลามาเจอซนๆทุกคนก็เราก็จะหลั่งสารที่แบบทำให้เรามีความสุข ออกมา
มันมีวิธีหลั่งยังไงลูก
<chuckles> ก็
หลั่งสารที่มีความสุขอะลูก
นั่นสิครับ นั่นสิครับ
ก็ตกใจว่ะ
เป็นคำเปรียบเปรยครับผมแต่ที่จริงจริงๆคงเป็นออกไปลึกเกินไปครับผม
อืม
มันสร้าง energy ยังไงให้เรารู้สึกว่ามันต้องแบบมอบเต็มมอบความสุขให้กับแฟนๆทุกครั้งที่เจออะในแต่ละคนมีวิธีสร้างยังไง
ครับ อืม
แต่ละคน
เหมือนผมรู้สึกว่าแค่เราได้เจอพวกเขาแล้วเวลาที่แบบทุกคน ยิ้มแล้วก็ส่งเสียงเฮฮามาให้พวกเราอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกแบบมีความสุขมากๆแล้วจริงๆอยากพูดคุยกับพวกเขาให้อีกนานๆด้วยครับ อืม
พูดสักแบบปีหนึ่งเลย
โอ้โฮพูดปีหนึ่งไม่กินข้าวไม่อาบน้ำไม่ทำอะไรเลย
อันนี้พูดเล่นครับ <laughs>
แปลว่านอกจากจะมอบความสุขให้แฟนๆแล้วแฟนๆก็เหมือนแบบมอบความสุขส่งกลับมาให้พวกเราด้วย
ใช่จริงๆมันเป็นของที่คู่กันนะครับผมเรารู้สึกว่าการที่เราทำงานแต่ละผลงานหรืออะไรถ้าไม่มีแฟนๆสนับสนุนผลงานหรือว่าซีรีส์หรือว่า
อืม
งานต่างๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่า
อืม
ไม่มีใคร <laughs> ก็มีซนๆครับผมมีซันชายมีแฟนคลับหนูนิวเองที่คอยสนับสนุนตรงนี้มันเป็นแรงผลักดันในการทำงานเราแล้วก็ passion ของเรามากๆที่เราจะทำงานต่อหรือว่ามีผลงานในอนาคตต่อเงี้ยครับ
อย่างวันนี้ครอบครัวซนๆเราใหญ่ขึ้นทุกวันเรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกอุ๊ยดีใจอยู่แล้วครับผมรู้สึก
อืม
happy มากๆรู้สึกยินดีมากๆที่ ไม่ว่าใครที่เข้ามาใหม่ที่ทำความรู้จักเราหรือว่าใครที่อยู่กับเราก่อนแล้วก็ไปพักผ่อนแล้วก็กลับมาหาเราเราก็รู้สึกแบบดีใจเหมือนกันครับ
กลับมา เอาไปพักผ่อน
ใช่ครับ
อ๋อมีพักผ่อน
<laughs> กลับไปพักผ่อน
ไปพักผ่อน
เออ
แล้วเราก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครอบครัวของพวกเราตลอดเวลาเลยครับ
<chuckles> ใช่ ไม่ว่าเวลาไหนๆ
ใช่ครับอยากให้ครอบครัวของเราใหญ่ขึ้นเรื่อยๆด้วย
อย่างแฟนคลับหลายคนก็เป็นห่วงเรื่องแบบว่าเวลาเราไปไหนแล้วมีคนมารุมถึงอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ล่าสุดที่ไปสนามบินอย่างเงี้ยเออคนก็มารุมถึงอย่างเงี้ยตรงนี้ทางทีมเรามีความปลอดภัยยังไงบ้างที่ดูแลพวกเรา
อืม ก็จริงๆมันของทางฝ่ายเกาหลีเนาะที่ดูแลเราก็ตอนแรกขาไปก็มีการ์ดครับผมแต่ก็
อืม
ตอนหลัง เหมือนเราก็ได้คุยกับทางทีมเกาหลีแล้วว่าเออเดี๋ยวเขาแบบครั้งหน้าก็จะมีการ์ดมาดูแลพวกเราแต่ตอนที่เราไปนะตอนนั้นเราก็พยายามแบบช่วยเหลือกันมากสุดไม่ว่าจะเป็น AR หรือว่าทีมช่างหน้าช่างผมก็ช่วยกันดูแลแบบสุดๆครับผม
ก็คือ
อืม
AR กับช่างหน้าช่างผมก็คือเป็นการ์ดให้เราแทนบางกับ
ใช่ทุกวันนี้ก็เป็นครับผมใช่
<chuckles> ใช่ครับ
จริงๆมันใช้ชีวิตลำบากไหมพอแบบว่าคนอยากเข้าหาเราเยอะมากขึ้นอย่างเงี้ย
ใช้ชีวิตลำบากไหม
อืมผมไม่ได้มองว่าลำบากครับอืมจริงๆเราก็ดีใจด้วยซ้ำครับที่มีคนแบบรู้จักเรามากขึ้นเรื่อยๆครับอืม
ที่จริงเรา อืม ครับผม
แล้วเรามีการแบบดูแลตัวเองยังไงอะคะเวลาที่แบบอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นอะไรอย่างงี้
ใช่ จริงๆเราดูแลกันยังไง <chuckles>
แล้ว ก็
จริงๆเราก็เป็นเราครับผมแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะก็เป็นทางอยากให้ทุกคนเหมือนกันสมมติว่ามีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราก็อยากให้ทุกคนให้ความร่วมมือกับทางค่ายด้วยเพื่อ
อืม
แบบประโยชน์ของทุกคนแบบ ตัวเราเองหรือตัวแฟนคลับเองมากที่สุดครับผมก็อยากให้ทุกคน happy ที่เจอเราแล้วก็เรา happy ที่เจอทุกคนเหมือนกันครับผมก็อยากให้แบบให้ความร่วมมือกับทางค่ายด้วยที่แต่ละครั้งที่ประกาศไปครับ
ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าตกใจมากสุดขีดอะไรอย่างงี้มีไหมคะแปลกๆ
ใช่
อืมตกใจลูก
ที่เข้ามา
อืม
แปลกๆตกใจ
แปลก แปลกเหรอครับ
มันมีเขามีแบบเข้ามาถึงนี้ถึงตัวเราไหม
อืม
เออก็เห็นบ้างครับเห็นบ้างแต่ไม่ได้บ่อยครับ
อาจจะมีบ้างครับอืม
แบบไม่ทันตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ถ้าไม่ทันตั้ง ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับอืม
อืม
จริงๆมันมีกลัวไหมพอแบบว่าคนเข้ามารุมเยอะๆโดยที่เรายังไม่แบบว่าตั้งตัวหรือว่า ไม่มีคนประกาศอย่างเงี้ยมันต้องแก้สถานการณ์เฉพาะหน้ายังไงบ้าง พี่ซีต้องปกป้องน้องหรือว่าน้องจะปกป้องพี่ดี
อืม ช่วย <chuckles> ช่วยกันปกป้องครับ <chuckles>
ช่วยๆกันครับช่วยๆกันนะฮะ
ใช่ครับ
อืม
เวลาเจอเหตุการณ์อย่างนั้นเราบอกกับเขายังไงบ้างอะ
อืม
บอกกับเขายังไงก็เราก็มีการคุยกับทางค่ายครับผมแล้วก็ประกาศจากทางค่ายอืมไม่ว่าอาจจะมีทั้งภาษาไทยอังกฤษหรือว่าภาษาต่างชาติก็ จริงๆก็ให้ทางค่ายประกาศเนาะอย่างที่บอกไปอยากให้ความร่วมมือทุกคนจะได้
อืม
happy ตัวศิลปินตัวแฟนคลับจะได้ happy ครับ
อืมใช่ครับ
แต่แฟนคลับทุกคนก็เป็นห่วงเราในเรื่องความปลอดภัยใช่ไหม
ครับ รู้สึก หายห่วงได้ครับผมเราก็ช่วยๆกันครับผม
ถามเรื่อง
นุนิวอย่างนุนิวค่ะเจอเหตุการณ์อย่างนี้ที่บ้านแบบเป็นห่วงบ้างเอ่ย
อืม จริงๆยังไม่ค่อยได้คุยเรื่องนี้กับคุณพ่อคุณแม่เลยครับแต่ก็เราก็คุยกันเองนี่แหละครับ <chuckles> คุยกับเฮียแล้วคุยกับทางค่ายอยู่เป็นประจำเลยครับเราก็ ต้องระดมความคิด <chuckles> ไม่ถึงกับระดมความคิดครับ
ดูยิ่งใหญ่เลยนะลูก
เราก็
ไม่ถึงขั้นนั้น
<chuckles> ใช่ครับอืมแล้วก็ช่วยๆกันครับ
ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องบัตรของนุนิว
อ๋อ
ที่หมดภายในไม่ถึง5 นาที
ตอนแรกแบบโอ๊ย <chuckles> ทำไมหมด
ต้องบนด้วยเหรอบนไหม
หมดเร็วอ๋อ ก็อืมจริงๆก็แอบบนไว้นิดหน่อยครับว่าแบบว่าถ้าบัตรออนไลน์ครับขายแบบเกิน9999ใบจะติดปีก
อ่ะ
ติดปีกโชว์ครับแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เท่าไรแล้วครับแต่ก็ตอนแรกตกใจมากครับที่แบบไม่ถึง5นาทีก็หมดแล้วเพราะว่าที่นั่งตั้งแบบ2,000
เกินแล้วแหละ
2,000กว่าที่ครับ2,000
2,000
2,300 2,400 กว่า
ที่นั่ง 3,000
อ๋อ 3,000เหรอฮะ
สะ ฮะ3
ไม่ใช่2,400เหรอครับ
3 เลยเหรอครับ อ้าวจริงเหรอครับอุ๊ย3,000เลยเหรอ
อ่ะ take สองใหม่พูดหน่อยอ่ะที่นั่ง
<chuckles>
2,000อ่ะเปลี่ยนเป็น3,000 ดีกว่า
อ่าเทคสองครับ
ครับก็ ตกตกใจมากๆที่แบบ <chuckles> พูดใหม่ตกใจมากๆครับที่ อยู่ดีๆ ไม่ถึง5นาทีก็ขายหมดเลยที่นั่งตั้งประมาณ3,000 3,000ที่นั่งครับไม่คิดว่าทุกคนจะมีแบบคนมาหามาดูเยอะขนาดนี้ครับทั้งที่เป็น
เออ
แฟนมีตคอนเสิร์ตครั้งแรกของผมด้วยก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่ที่สุดเลยครับ
ถ้า3,000แล้วติดปีกมันคงไม่พอพี่ว่า
โอ้ต้อง
ต้องติดเทอร์โบแล้วมั้งนะ
ติดเทอร์โบ
ติดเทอร์โบติดเจ็ตอุ๊ย
เออ
ติดเจ็ตบินขึ้นไปเลยครับทะ
หรือว่าเอาสลิง
ลุฮอขึ้น
เออ
มีสลิงลงมาห้อยลงมาแล้วติดปีก
เออ
แล้วก็บินรอบๆฮอ
บินโอ๊ยเฮียทำนะ
เออ
เฮียขอเฮียออกไปออก
จริงๆพี่ซีมีเตรียม
ไปบินด้วยไหม
กำลังกาย
ของขวัญให้น้องไหม
อะไรนะครับ
มีเตรียมของขวัญให้น้องไหมปีแรกที่เรา สนิทกันขนาดนี้
มีมีแน่นอนครับผมก็ ไม่บอกอาจจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยไม่รู้ดีแต่ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้มาด้วยใจ
จริงๆไม่ต้องให้ก็
ใช่
ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
แต่หนูต้องเซอร์ไพรส์อะไรอย่างหนึ่งแน่
อันนี้คุยกันเองหรือคุยกับพี่เนี่ย
ฮะ
ๆอ๋อ <laughs> ขอโทษนะครับ
พี่เริ่มงงแล้วเนี่ย พี่เริ่มแบบยังไง
ก็ครับผมก็มีแน่นอนครับผมมีแน่นอน
อ่ะถ้านุนิวขอพี่ขอเฮียเขาอยากได้อะไร
ถ้าขอเฮียได้เหรอครับ
เออของขวัญน่ะ
เออมีอะไรที่อยากได้
ไม่ได้อยากได้เป็นของครับ
อ่าโอเคไม่ให้
เป็น ไม่ให้ก็ได้แ
<laughs>
อะไรอยากได้อะไร
ค่มางานแค่แบบมาเชียร์มาเป็นกำลังใจให้ก็ดีใจแล้ว
โอเค ใช่เราไปถือป้ายไฟอย่างที่หนูเคยไปถือป้ายไฟที่คอนเสิร์ตเฮีย
อืมแต่เฮียมาอยู่แล้วครับ
แล้วบัตรออนไลน์เนี่ยตอน9,999เฮียตั้งใจจะซื้อเท่าไหร่คะบัตรออนไลน์
ใช่ บัตรออนไลน์อะครับ
มัน 9,999
ผม อะกดบัตรจริงครับผมบัตรออนไลน์ไม่ได้แบบเล็งไว้แต่กดบัตรจริงแต่ก็กดไม่ทันเขาเหมือนกันเคยคุยเล่นๆไม่ได้คุยเล่นคุยจริงจังมากว่าถ้ากดบัตรได้จะมาแจกแฟนคลับแต่กดไม่ทัน
กดไม่ทันครับ ก็ <chuckles> กดไม่ทันครับแฟนคลับทุกคนแบบ ดีใจครับที่ทุกคนให้ความสนใจ
ใช่ อุ้ยแบบ แต่ดีใจแบบ
ผม
แทนหนูมากๆแบบว่าไม่คิดเหมือนกันว่าแบบจะหมดไวขนาดนี้แล้วแบบพี่นั่งแบบเยอะมากๆแปลว่า หนูเป็นคนดังแล้วครับ
เฮียด้วยไม่ใช่ผมคนเดียวซะหน่อย
รับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนเพราะแอบรู้โชว์มาแล้ว
เตรียมโชว์อะไรไว้ไหมคะแบบแสดงละครไม่เห็นล่าสุดเป็นลมกลางกองถ่าย
โอ้ย โอ้ยอันนี้
อืม
ยังไงอะเราเชื่อสนิทใจเลยอะน่าสงสารเขานะ
โอ้ย
<laughs>
ก็ตอนแรก
ไม่โกรธครับไม่โกรธ
ตอนแรกก็ ตอนแรกก็ แบบตื่นเต้นมากแบบรู้สึกสนุกครับอยากลองแกล้งเฮียดูเพราะไม่เคยแกล้งแบบนี้เลยแต่ว่าพอแกล้งแล้วแบบเห็นเฮียเป็นห่วงแล้วก็เริ่มไม่อยากแกล้งแล้วครับจริงๆตอนนั้นพอเสร็จแล้วก็รู้สึกแอบรู้สึกผิดนิดนึงด้วยที่แกล้ง
ขอโทษหน่อยไหมขอโทษหน่อยไหมเออ
โอ้ยไม่ได้โกรธขนาดนั้นครับผมเราแค่แบบว่าเอ้ยเป็นห่วงอะไรอย่างนี้มากกว่าครับผม
อืมขอโทษครับ <laughs>
เฮ้ยขอโทษทำไมอ่ะ
เออเป็นลมอ่ะ
สรุปครั้งหน้าเฮียแกล้งผมบ้างแล้วนะ
โอเคครับ
ก็คุยคุยเล่นกันอยู่ถ้าครั้งหน้าหนูแกล้งหนูเฮียไม่เชื่อนะ
อินเสิร์ต
อืม
ได้ครับ
เอาทุกคนรีบถ่ายนะน้องรีบจ้า
ครับ
อินเสิร์ตครับผม
พี่ขออะไรลูกยังไม่ได้เดี๋ยวถ่ายให้นะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย ปิ้วปิ้ว
ขอภาพนิ่งนะคะ
ครับนิ่งครับ
หนึ่งสองหนึ่งสอง
เรื่องกาแฟ
อุ้ยแบ็คพิงครับ
ได้ยัง
ถ่ายด้วย
โอเคยัง
ตรงนี้ครับ
แป๊บนึงให้กูถ่ายก่อนบอกเหรอ
ครับ
อ่ะกล้องคมชัดลึกหน่อยค่ะมาค่ะฝั่ง
อ่ะพี่ zeenunew เบี้ยวตัวมาไอ้เอี้ยงเอี้ยวตัวไหมไหนอ่ะนุนิวขึ้นมาหน่อยลูกเออเอออ่ะอ่ะเออเอออ่ะอ่ะอ่ะเปลี่ยนท่า
เบี้ยวตัวครับผม
act ไปเลยเปลี่ยนลูกเปลี่ยนท่า act เปลี่ยน act เลยเออเออเออ
อ่ะด้วยด้วยค่ะ
อ่ะเปลี่ยนท่าเออเปลี่ยนเลยลูกเออเออเออ
หัวใจดีกว่า
อ่ะเออ
ได้